คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีมมิน Official ค่ะ วันนี้อยู่กับช่วงรีด้วยดี วันนี้นะคะ มินจะมา reaction teaser ซีรีส์เกียร์สีขาวกับกาวน์สีฝุ่นค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ได้หยิบนิยายมาทำนะคะ มิ้นขอยอมรับตรงนี้เลยว่ามิ้นยังไม่ได้อ่านนิยายเรื่องนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้รู้ข้อมูลของนิยายเรื่องนี้เลย เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่า teaser เกียร์สีขาวกับกาวน์สีฝุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งเป็นซีรีส์วายเรื่องหนึ่งที่มิ้นอยากดูนะคะ นั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
เขี่ยตูดซ้ายเขี่ยตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ให้น้องๆเนี่ยส่งตัวแทนสายเอ็นแต่ละคณะมาดีกว่า
อุ๊ย
ไปคณะแพทย์ครับ
น้องหน้านิ่งจังเลยอ่ะ คำสัญญาที่ไม่
มึงลืมที่เคยสัญญากูไว้หรือยัง
เคย
กูไม่เคยลืม มึงต้องการอะไรอ่ะ มึงบอกกูดิ กูทำให้มึงได้ทุกอย่าง
เขาคงรู้จักกันตั้งแต่มปลายเหรอ
ถ้าเธอสามารถติวจนอิทธิกร เข้ามหาวิทยาลัยได้ ครูสัญญาว่าจะให้สิ่งที่ชมรมบิชอปต้องการมากที่สุด
แล้วนี่มาทำอะไรกันอ่ะ
ติวหนังสือไงแม่
ฮะ ติวหนังสือ เคี่ยวเยอะๆเลยนะไป แม่อนุญาต
ครับ
อ๋อ
ไอ้อีท
ไป
มึงติดวิศวะเชียงใหม่อ่ะ
เอ้ยน้องเฟียส
กอดคอให้กูดูซะหน่อย
ขอโทษค่ะที่กรีดดังไปหน่อย
ขอโทษด้วยที่เมื่อกี้ชนอ่ะ
อุ้ย
พอดีไม่ทันมอง
อุ้ยน้องน่ารัก ตาแป๋วอ่ะ ตาแบบกลมๆ น่ารักดี
การที่เราได้ชอบใครสักคนเนี่ย แค่ขอให้ได้อยู่ใกล้ๆ ก็มีความสุขแล้ว
นี่เอเจหรือเจเจอ่ะ
เกียร์คือสัญลักษณ์ของวิศวะ แล้วกูก็ทำให้มันเป็นสีขาว
อืม
มันคือชื่อของมึงไง ไป
สีของฝุ่นน่ะคือสีของอิฐ และมันคือตัวแทนของมึง มาไม่ให้ลูก
มันมีความหมายลึกซึ้งมากเลย
คืนโอ้ย
และความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน
เห็นพี่เชอร์ปะ
มึงสนใจพี่เชอร์เหรอ แลกกันดิ ช่วยกูเรื่องไป
มึงแน่ใจนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ครูเห็นคะแนนของอิทธิกรแล้วแล้วครูก็พอใจมาก ห้องชมรมมันจะเป็นของบิชอปตามที่เราได้สัญญากันไว้
มึงเรื่องเฮียเนี่ย อิดมึงฟังกูก่อนมึงเลิกสวมบทเป็นคนดีได้ปะแล้วก็เลิกทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนกูด้วย เกลียด
กูไม่ได้อยากเป็น
ต่อยกูนี่ต่อยกูดิ ต่อยดิ
มึงมีปัญหาอะไรกับไอ้อิดวะ พวกมึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ไหม
ดี
โอ้ยน้องเฟียส
ในเมื่อเราเกลียดกันนะกูก็จะทำให้มันง่ายขึ้น
พ่อกับแม่อยากเห็นความสำเร็จของไปนะไม่ใช่ปัญหา
พ่อจะทำอะไรกับใครที่ไหนแต่พ่อกับเมียน้อยของพ่อก็ควรจะให้เกียรติแม่ผมบ้างวะ
โอ้ย
มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วกูไม่รู้จักมึงจริงๆด้วยซ้ำมึงเตรียมบอกลาต้องหัวมึงได้เลย
เฟียส เจเจอะเจเจเราจะจำไว้ว่าน้องที่เล่นเรื่องนี้คือเจเจค่ะ
ถ้าเธอลองเป็นฉัน
สิบสี่กันยายนนี้นะคะทุกคน เตรียมดูกันได้ทาง วี ที วี เท่านั้นด้วยนะคะ ก็ จากที่ดูเมื่อตะกี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องนิยายเลยไม่ได้รู้พล็อตนิยายว่าเป็นมาอย่างไงนะคะ ก็ น่าจะเป็นนิยายที่ มีความแบบดราม่าอยู่ หน่อยๆแล้วก็ ความฟินก็น่าจะมีอยู่ระดับหนึ่ง อันนี้คือความเห็นของคนที่ไม่ได้อ่านนิยายเนาะอย่างมิ้นเนาะก็ นั่นแหละค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องแบบเป็นมิตรภาพของเพื่อนเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนจะมีปัญหากันตั้งแต่ เออ ตั้งแต่มัธยมเลยมั้งที่มิ้นสังเกตเห็นนะคะแล้วก็ มีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วย โอ้ยซีรีส์เรื่องนี้น่าจะครบรสทุกอย่างเลย ก็ อย่าลืมไปติดตามนะคะกับซีรีส์เรื่องเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นเนาะซึ่งใน ซีรีส์เรื่องนี้มิ้นเห็น มีนักแสดงใหม่ด้วยเนาะประมาณ สองถึงสาม คนกันเลยทีเดียว ก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ เป็นซีรีส์ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม เนาะ ก็ค่ายนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องซีรีส์วายมาก ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน นั้นก่อนที่จะไปนะคะ ถ้ามิ้นทำอะไรผิดพลาดไปประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจตรงนี้น้อยให้มิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้มิ้นทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมเม้นไว้ด้านล่างให้มิ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย